เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมาอัปเดต Dev Vision Volume สอง นะคะ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกก่อนเกมเปิดที่น่าสนใจก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมนะ และทางเราเนี่ยมี Discord Community Thailand นะคะ เดี๋ยวจะแปะใต้ description นะคะ ใครที่ต้องการติดตามข่าวสาร skin ต่างๆ นานาหรือหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมมาจอยกันนะคะทุกคน และเรามี Facebook Marvel Rivals Thailand Community ด้วย ยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาติดตามข่าวสารต่างๆนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนมาดูกันว่ามีอะไรน่าติดตามน่าสนใจบ้าง ยังไงก็อย่าลืมนะคะ วันที่ หก ธันวาคมนี้เกมเปิดจริงแล้วนะ อย่าลืมมาจอยมาเล่นกันนะคะทุกคน มาค่ะก็มีการเปลี่ยนแปลงสมดุลตัวละครครั้งยิ่งใหญ่อย่างเมกนิโตนะคะ ต้องเสียใจด้วยนะคะ ชีโดน nerf นะคะ แล้วก็โลกิและเจฟ and the Land Shark นะคะ ก็คือจะทำการ buff ออกมานะคะ ในเกมเปิดนะคะ ต้องดูว่ามีตัวละครไหนที่น่าสนใจอีกนะคะทุกคน แล้วก็ทาง Marvel Rivals เนี่ยจะรวบรวมข้อมูลตัวละครอย่างครบถ้วนนะคะ พร้อมสถิติเกมทั้งหมดของฮีโร่ทุกตัวมาบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการในวันที่ หก ธันวานะคะ สถิติอัตราการชนะตัวละครและอัตราการเลือกตัวละครเลยนะคะ แล้วก็ทางทีมงานนะคะจะปรับแต่งการเปลี่ยนแปลงระหว่างแอนิเมชันสำหรับฮีโร่ทั้งหมด และปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์การตีต่างๆ เพื่อเพิ่มการมองเห็นในระยะไกลนะคะ ก็คือซึ่งดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีระบบแจ้งเตือนการโหลด ยู ไอ ใหม่นะคะ ก็คือปรับแต่ง ยู ไอ เฉพาะตัวละครตัวอย่างที่เห็นเป็นแนวทางสำหรับ Mantis เกี่ยวกับตัวละครฮีโร่ต่างๆ นั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาพูดถึง map ใหม่นะคะ ที่น่าสนใจสำหรับ Volume สอง นี้ก็คือแผนที่ใหม่นั่นเองนะคะ แผนที่ใหม่เนี่ยก็จะมี map ใหม่นะคะ ที่เขาบอกว่าจะมี map สำหรับโหมดธรรมดา แล้วก็โหมด Competitive หรือโหมด rank นั่นเองนะคะ แล้วก็หนึ่ง map ของ Conquest Map แล้วก็หนึ่ง map สำหรับการฝึกซ้อมนะคะ map แรกที่อัปเดตเพิ่มเข้ามานะคะ ก็เป็น map ที่มีชื่อว่า Hall of Dejaria นะคะ ก็คือเป็น map ที่มีกลไกการทำลายนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ map นี้นั่นเองนะคะ เช่นเดียวกับ map Loki วาย จี จี Asgard หรือว่า Spider Bots ในโตเกียว สองพันเก้าสิบเก้า นะคะ ก็คือเป็นวิหารวากันดานะคะ ที่ทำถูกทำลายนะคะ ในเมื่อคนเขาไปทำลาย map เนี่ย ก็จะเป็นการรวบรวมของวิหารนะคะ เป็นสิ่งก่อสร้างนะคะ ทุกคนที่กระตุ้นความเกรี้ยวกราดของโอริชานะคะ และเราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบ dynamic อย่างหนึ่งที่นี่ โดยที่ตามที่รูปเห็นนะคะ ก็คือ Punisher จะบินผ่านอากาศนะคะ ก็คือเป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะคะสำหรับ map นั้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็น map ที่ สาม นะคะ map Hydra Charteris Base นะคะ Hell's Heaven นะคะ สวรรค์แห่งนรกนั่นเอง map Hydra นะคะ จะมีกิมมิคก็คือ มีเสาขึ้นมานะคะ ก็ต้องมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ตามภาพก็คือมีเสาขึ้นมาแต่ละจุดนะคะ ก็คือแบบคือเวอร์เหมือนกันนะอีดอกก็คือการกลไกการเล่นก็คือมี movement มีการแบบทำให้น่าสนใจในแต่ละ map นะคะ ก็คือไม่น่าเบื่อนั่นเอง แล้วก็ map ที่ สี่ นะคะเคลินต้า map ที่ชื่อย่อยว่า Symbiotic Surface เป็น map ที่เป็น map ที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นดาวของ symbiote เลยก็ได้นะคะ เป็นดาวฤกษ์นะคะ เราทำลายส่วนนี้ได้นะคะ ก็คือดาวดวงนี้จะตอบสนองในการสร้างสะพานนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นกิมมิคอีกแล้วนะคะ กับ map นี้นะคะ สร้างกำแพงและก็สร้างสะพานขึ้นมานั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็แผนที่ใหม่นะคะ อย่างโตเกียว สองพันเก้าสิบเก้า นะคะ ที่ map ย่อยชื่อว่าวอปนิโนมารุนะคะ ก็คือเศษเสี้ยวซากทั้งหมดที่ถูกทำลายนะคะ จะถูกดูดกลืนไปที่ portal เหนือแผนที่นะคะ ก็คือดูดกลืนไปเลยหายไปเลยนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือซึ่งแอบจึ้งมากๆสำหรับ map โตเกียวอันนี้นะ แล้วก็ในเรื่องส่วนของการโกงหรือว่า hack นะคะ ก็ยังอยู่ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในของ closed beta test นะคะ เอาจริงๆนะ ฉันรู้สึกว่าแบนโหดอยู่นะเกมเนี้ย ฉันว่าน่าจะแบนโหดค่อนข้างน่ากลัวเลยนะคะ ยิ่งเป็นเกมฟรีด้วยนะคะทุกคน เอาละค่ะ สรุปได้ว่า Dev Vision สอง เนี่ย ก็คือเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับตัวละคร nerf buff ต่างๆ แล้วก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับ map ต่างๆ ที่ปรากฏขึ้นมาในเกมนะคะ ซึ่งเท่มากๆนะคะ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะคะ และเรามีแปลภาษาข้อมูล skill ทุกตัวละครในที่ Discord Community และกลุ่ม Facebook Community Thailand นะคะ แล้วก็ฝากเพจ warkyrie ไว้ที่อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปของเกี่ยวกับ Marvel Rivals อะไรยังไงก็ต้องรอติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย